สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ วิธีใส่กระปุกเอ็นตัดหญ้านะฮะเข้ากับหัวเกียร์นะฮะ ของทุกรุ่นนะฮะที่มีเครื่องตัดหญ้านะฮะ คือวิธีใส่เนี่ยเราต้องยึดเข้ากับ แกนเพลานะฮะ แกนเพลาของ เขาเรียกเฟืองเดือยหมูนะฮะ หรือว่าเฟืองบายสีอ่ะที่ขบกันนะฮะเฟืองตัวเนี้ย จะใช้น็อตที่หัวเฟืองเลยนะฮะ เข้าไปยึดเข้ากับกระปุกเอ็นตัดหญ้านะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยฟาบ นี่นะฮะ Honda GX 50นะฮะ ประมาณนี้ ทนที่สุด <laughs> เท่าที่ Honda เคยทำมานะฮะ ก็คือตอนนี้มันติดที่ใบมะละกอนะฮะใบมะละกอตัดหญ้า นะฮะแล้วก็ เราจะต้องตีลังกานะฮะ เพื่อที่จะ ถอดนะฮะ คือรุ่นนี้มันไม่ใช่ก้าน360นะฮะ เนี่ยถ้าเป็นก้าน360ก็จับตรงนี้พลิกได้เลย เนี่ยเห็นไหม คือมันพลิกไม่ได้มันเป็นก้านตายมันเป็นหูกวินแบบเนี้ย นะฮะมันต้องตีลังกานะฮะ เดี๋ยวคุณแม่บ้าน อยู่ที่บ้านจะได้ทำตามได้นะฮะ ไม่ใช่อธิบายแต่ให้ท่านผู้ชมที่มี ทักษะทางช่าง ฟังอย่างเดียวนะฮะ ต้องให้เข้าใจกันทั่วถึงนะ เพราะว่าอธิบายไปในคลิปแล้วก็ มาถามบ่อยนะฮะว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงนะฮะ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ เอาประแจนะฮะ อย่าลืมนะฮะฝาน้ำมันอะไรเช็คให้ดีนะ เดี๋ยวน้ำมันรั่วได้ก็หลังจากตีลังกาได้ขนาดนี้นะฮะ เช็คดีๆนะฮะน้ำมันรั่วหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเช็คไม่ดีนี่ <laughs> หันมาดูอีกทีนะฮะ เดี๋ยวน้ำมันรั่วนะฮะแล้วเป็นอันตรายนะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้ต้องตีลังกาเท่านั้นนะฮะ คือก้านแข็งอ่ะมันดีอย่างดีตรงที่ว่าพอ เครื่องเก่าๆมากเนี่ย ตัวก้านจะไม่สั่นนะฮะแต่เวลาถอดเปลี่ยนใบหรือเปลี่ยนอุปกรณ์หัวเกียร์เนี่ย จำเป็นต้องตีลังกาเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่มีผลนะเพราะว่า ลูกยางซีลของฝา น้ำมัน แก๊สโซฮอล์เนี่ย ลูกยางของ Honda ดีมากนะฮะ ก็เลยไม่เป็นปัญหาที่จะรั่วสักเท่าไหร่ แล้วเราก็เริ่มเลยนะฮะ เอา เครื่องมือที่เขาแถมมาหกเหลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวหกเหลี่ยมของ Honda อยู่นี่นะฮะ ใส่เข้าไปในรูนะฮะ อยู่ไหนรู ต้องหารูให้เจอนะ รูหายากเหมือนกัน อยู่นี่นะฮะคือปกติแล้วเนี่ยผมจะใส่ใบอ่ะให้มันตรงข้ามแบบเนี้ยเพราะว่าสลักจะต้องไปยึดประกับ บนนะฮะ ประกับบนนะฮะหัวเกียร์ ถ้ามันอยู่แบบเนี้ยเนี่ย มันจะอยู่ใต้นะฮะมันจะลำบาก นะฮะลำบากในการสังเกตในการ service นะฮะ อันนี้หมุนเข้านะกลายเป็นออก หมุนเข้าเลยนะฮะจับดีๆนะฮะระวังคม หมุนเข้ากลายเป็นออกนะฮะ เรียบร้อยนะฮะแบบนี้ หมุนเข้ากลายเป็นออกถอดออกเลย นะฮะ ไม่ต้องกลัว ว่าจะงงเกลียวนะฮะ แรกๆก็งงเกลียวนะ งงมาก <laughs> เพราะว่าเกลียวตัวนี้มันจะยิ่งตัดยิ่งเข้านะฮะคือมันไปสะกิด ไปกระแทกกับหินหรืออะไรเนี่ยมันจะขัน น็อตมันจะขันเข้าอัตโนมัตินะฮะ ประกับตัวล่างนะฮะ อันนี้ผมเรียกประกับเฟืองสปายตัวล่างนะ เพราะว่าเวลาคว่ำเครื่องลงเนี่ย ในลักษณะการตัดเนี่ยก็คือตัวนี้คือตัวล่าง ประกับเฟืองสปายตัวล่างเอาออกนะเนี่ยตัวเนี้ย นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เอาออก ทั้งสองอัน แบบนี้เหลือประกับเฟืองสปายตัวบนอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ คราวนี้ก็ เอา ตัวหกเหลี่ยมนะฮะ ล็อกแบบนี้เดี๋ยวขอให้เห็นด้านนี้นิดนึง เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นมันคนละมุมกันนะฮะ นี่ ก็คือตัวนี้เขาจะมีรู เห็นนะฮะเนี่ย มีรูเพื่อจะไม่ให้มันตามนะฮะมันไม่มีอะไรที่จะล็อก นะฮะ เนี่ยไม่งั้นมันจะตามนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ลุยต่อนะฮะ อันนี้ใช้มา ประมาณปีหนึ่ง สมบุกสมบันมากทนมาก นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะเกลียวออกกลายเป็นเกลียวเข้านะฮะ เกลียวออกนะนี่ ลำเลียงดีๆแบบนี้ นะฮะเกลียวออกกลายเป็นเกลียวเข้า แบบนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ ไอ้นี่หกเหลี่ยมยังอยู่นะ แล้วก็สองมือป้องนะฮะพอตึงมือปึ๊กปึ๊กเรียบร้อย ถอดนี้ออก อย่าลืมถอดออกนะ <laughs> เดี๋ยวไปติดเครื่องไม่ได้ แล้วก็ตีลังกาเครื่องกลับนะฮะ พร้อมที่จะลุย เรียบร้อย นะฮะ นี่ประมาณนี้ นะฮะ คือประกับเนี่ยจำเป็นต้องอยู่นะ เพราะว่าประกับมัน ถ้าถอดออกทั้งหมดเนี่ยประกับตัวบนก็ จะ เห็นนะฮะเดี๋ยว เนี่ยประกับตัวบนมันจะไหลลงมา แล้วเวลาหญ้าเข้าไปติด นะฮะประกับมันก็จะขวางหญ้าไว้ นึกออกนะฮะเราก็สางหญ้าออก เนี่ยข้อดีของประกับ เราก็สางหญ้าออกได้นะฮะ คือถ้าถอดออกทั้งดุ้นน่ะได้แต่ว่าหญ้าจะไปโดนเฟืองสปายตัวผู้ นะฮะ อันนี้ประกับเฟืองสปายตัวเมีย นะฮะ อันนี้ประกับเฟืองสปายตัวผู้ พอหญ้าไปโดนเฟืองสปายบ่อยๆเนี่ยทำให้สึกหรอเนี่ย นะฮะ เฟืองสปายตัวผู้สึกหรอ มันก็ไม่ดีนะไม่เป็นผลดีนะฮะ ก็ประกับตัวบนติดไว้นะฮะประกับตัวล่าง ถอดออก ใส่น็อต เอาน็อต เพลาเฟืองสปาย นะฮะขันเข้ากับกระปุกเอ็นตัดหญ้านะฮะแค่นี้ก็จบ นะ แล้วก็มี คือประกับ ในอีกนัยยะหนึ่งก็คือเหมือนไฟวีนอะนะฮะข้อดีของประกับก็คือไฟวีน ก็คือล้อช่วยแรงอ่ะ คือเหล็กมันหนา มันเหมือนพูเล่อะ เหมือนล้อช่วยแรงของคูโบต้า คือประกับตัวบนต้องติดไว้นะฮะให้มัน มีแรงเฉื่อยที่สะสมในประกับ นะฮะในการเหวี่ยงตัดนะฮะ เนี่ย ประกับตัวบนต้องติดไว้นะเป็นล้อช่วยแรงอย่างหนึ่งละข้อดีของมันแล้วก็ป้องกันหญ้าเข้าไปพัน เพลาเฟืองสปายนะฮะ ประมาณนี้วันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยล่ะอย่าลืมกดติดตามนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งคลิปใหม่ๆเข้ามาทุกวันอธิบายและปฏิบัติกันให้เห็นกันไปเลย วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs>